จากกรณีกลุ่มผู้ใช้แรงงานและผู้ประกันตนยื่นข้อเรียกร้องให้สำนักงานประกันสังคมพิจารณาปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพตามพระราชบัญญัติประกันสังคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผู้ประกันตนจึงยื่นข้อเรียกร้องต่อสำนักงานประกันสังคม สาม กรณีคือขอเลือกขอคืนและขอกู้ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุชาติชมกลิ่นได้สั่งการให้สำนักงานประกันสังคมดำเนินการโดยก่อนตัดสินใจเลือกขอให้ลูกจ้างผู้ประกันตนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องศึกษารายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆของแต่ละกรณี ดังนี้ ขอเลือกคือผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์รับบำนาญสามารถเลือกขอรับบำเหน็จแทนได้ มีข้อดีคือได้รับเงินก้อน ข้อเสียคือจำนวนเงินก้อนจะน้อยกว่าจำนวนเงินบำนาญที่ได้รับในระยะยาว ขอคืนคือผู้ประกันตนสามารถรับบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพล่วงหน้าได้บางส่วนก่อนอายุ ห้าสิบห้า ปี ข้อดีคือผู้ประกันตนที่เดือดร้อนทางการเงินสามารถรับเงินเยียวยาได้บางส่วน ข้อเสียคือได้รับบำเหน็จหรือบำนาญลดลง และขอกู้ ผู้ประกันตนสามารถนำสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพในส่วนบำเหน็จหรือบำนาญไปเป็นหลักประกันเงินกู้ผ่านธนาคารได้ ข้อดีคือผู้ประกันตนที่ไม่มีหลักทรัพย์ สามารถนำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ ข้อเสียคือหากผู้ประกันตนไม่ผ่อนชำระคืนตามกำหนดจะทำให้ถูกยึดหลักทรัพย์ค้ำประกัน และจะถูกปรับลดบำเหน็จหรือบำนาญลง
อันนี้คือเราให้ข้อมูลผู้ประกันตนในการที่จะทั้งขอเลือกขอกู้ขอคืนทั้งหมด ซึ่งทางเราก็ได้ทำคู่ขนานไปทั้งทำเป็น ตั้งคณะทำงานนะคะ แล้วก็เสนออนุกรรมการของอนุกรรมการศึกษาเรื่องนี้ว่าความเป็นไปได้จะเป็นไปทางไหนมากกว่ากัน หรือเป็นไปทั้งสามทางนะคะ แล้วเราก็เสนอไปที่ คณะกรรมการของกฎหมายของกระทรวงนะคะ แล้วเราก็ทำคู่ขนานไปโดยการทำประชาพิจารณ์เราจะจัดประชาพิจารณ์ทั้งของกฤษฎีกาทั้งของเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม และการส่งแบบสอบถาม และการจัดประชุม อันนี้คือให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ที่จะเลือก มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็น แล้วเราก็จะเอา ข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ แล้วก็ผู้ประกันตนได้ผลประโยชน์มากที่สุด ระหว่างทำประชาพิจารณ์นี่ก็คือ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนี้ค่ะ อันนี้เราไม่ได้คิดเปอร์เซ็นต์เราฟังทุกเสียงค่ะ เราฟังทุกเสียงแล้วเอามาวิเคราะห์ แต่ก็ดูทั้งสามทางอะค่ะ ดูให้ทั้งสามทาง ผู้ประกันตนเรามีสามมาตรานะคะ มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ เพราะนั้นผู้ประกันตนของเราสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนี้ ลูกจ้างผู้ประกันตนและผู้เกี่ยวข้องสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นผ่าน สาม ช่องทางได้ค่ะ คือที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแสดงความคิดเห็นผ่าน คิว อาร์ Code หรือที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเพราะหนึ่งสิทธิ์ของท่านที่แสดงความเห็นมีความสำคัญในการแก้ไขปรับปรุงสิทธิประโยชน์ กองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ